สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำเครื่องไตรโบมิเตอร์ให้ทุกคนได้รู้จักกันนะคะ เครื่องมือที่ไว้สำหรับการศึกษาเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างการเสียดทาน การสึกหรอ และการหล่อลื่นของพื้นผิวสัมผัสของวัตถุที่มีการเคลื่อนที่สัมผัสกันที่หลากหลาย เครื่องนี้รองรับการทดสอบตามมาตรฐาน ASTM G99 ซึ่งเป็นมาตรฐานที่ใช้กันทั่วไปในการประเมินแรงเสียดทาน และการสึกหรอของวัสดุ เครื่องทดสอบของเราสามารถทำการทดสอบได้ 2 รูปแบบการเคลื่อนที่ คือการเคลื่อนที่แบบหมุน และการเคลื่อนที่แบบไปกลับ โดยโหลดสูงสุดที่เครื่องสามารถทดสอบได้คือ 11 นิวตัน เรามาชมการสาธิตการทำงานของเครื่องไตรโบกันนะคะ โดยใช้การเคลื่อนที่เป็นแบบหมุน และรูปแบบการทดสอบแบบ Ball on Disc ขั้นตอนแรก เราจะทำการ set up ตัวอย่างทดสอบบนเครื่องทดสอบ หลังจากนั้นทำการป้อนค่าตัวแปรต่างๆ ที่ในโปรแกรมสำหรับทดสอบ
โดยในระหว่างการทดสอบที่หน้าโปรแกรมจะโชว์กราฟของค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน
ค่าที่ได้หลังการทดสอบจากเครื่องจะเป็นค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทาน ในส่วนของปริมาตรการสึกหรอ หรืออัตราการสึกหรอ เราสามารถหาได้โดยการชั่งน้ำหนักก่อน และหลังของชิ้นงานทดสอบ หรือใช้เครื่องมือวัดรอยสึกหรอที่เกิดขึ้น เพื่อนำไปคำนวณหาปริมาตรการสึกหรอ และอัตราการสึกหรอต่อไป
และนี่คือเครื่องทดสอบไตรโบมิเตอร์ของเรานะคะ หากคุณอยากรู้จักเครื่องมือทดสอบอื่น ๆ ในห้องปฏิบัติการของเรา อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และแชร์คลิปนี้เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ